ครับสวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับ สุขุสุขคนทุกท่านทุกคนนะครับกับมือนี้กะ สิพามาเบิ้งนะครับในการ ตอนนี้อ่าแฟนคลับ เอฟ ซี ว่าเออลุงเหมาเรามีอย่างน้อตอนนะ ตอนนี้กะขุดหลุมแล้วครับนี่ ขุดหลุมแล้วครับ เตรียมหลุม เพื่อที่เพื่อที่สิปลูกแตงโมครับ อ่าเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งนะครับ ตอนตอนนี้ครับผม ไปเตรียม พันธุ์นะครับบักแตงโมนะครับ ว่าเป็นคนมักปลูกนะครับ สีหน่วยหรือบ่หน่วยอีกแบบหนึ่งครับอันนี้เป็น หน่อไม้นะครับเป็นต้นไผ่ ที่ผมนำมาไว้ เนี่ยครับเป็นพันธุ์นะครับ พันธุ์แตงโมนะครับ เห็นบ่ครับ อันนี้ก็ดอกกระเจียวนะครับนี่ อันนี้ต้นกระเจียวบ่แม่นดอกครับต้นกระเจียวนะครับบ่ทันมีดอก อืม งามอยู่เลยครับนี่ เฮ็ดไว้ใต้โดมนะครับ เฮ็ดไว้ใต้โดม นี่ครับ กระเจียวอันนี้ก็เป็นกระเจียวกระเจียวปลา นะครับ อันนั้นเป็นกระเจียวที่สั่งมาครับ งามอยู่เลยครับพี่น้องครับผม นี่ อันนี้ก็เป็นรั้วบอกให้ไกลเขาเคลียร์เสียดาย ครับปลูกไว้ มีแนวโน้มว่าสิติดแล้วล่ะครับเกิดแล้วล่ะ สำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับอยากมาถ่ายรูป กับกระเจียวนะครับกับต้นกระเจียว แต่ว่าบ่ทันมีดอกครับผม อันนี้ผมเตรียม หลุมมาแล้วครับนี่บักโม่นะครับ เอาไปปลูกครับผม ถือไปได้เลยครับ บอกครับ เอาไปปลูก เดี๋ยวก็จะเตรียมน้ำฉีดให้มันฉ่ำก่อน เพื่อสิบ่ให้มันเหี่ยวนะครับ อันนี้เป็นแตงโมนะครับ พันธุ์สายน้ำผึ้งนะครับ เหลือง ครับผม นี่ แล้วก็ ปลูกแล้วบางส่วนครับนี่ นี่เห็นไหมครับ นี่ เพราะว่าถ้าปลูกพืชอย่างอื่น ผมคิดว่ามันอาจสิ หกไหมครับผมเพราะว่ามันถ้ามันสูงมันอยู่หน้าบ้าน ก็เลยปลูกเล่น หน่วยหรือบ่หน่วยอีก แบบหนึ่งเนาะครับเนาะ แต่คือตอนนี้ก็ขอปลูกก่อน นี่แหละครับผมก็ปลูก เผื่อว่ามันมีหน่วยเนาะหา เอฟ ซี มายามมาเยี่ยมยามนะครับ ก็จะได้กินเด้ถ้าว่ามันมีหน่วยถ้าบ่มีแล้วก็อย่าว่ากันนะครับเด้อ นี่ น้ำผึ้ง เป็นสายน้ำผึ้ง โอ้ ครับ สายน้ำผึ้ง สีเหลืองครับ สุกไปนี่ ตอนนี้ก็ปลูกแล้วครับเริ่มปลูกแล้วครับ เดี๋ยวผมสิปลูกเอาแตงไทยมาปลูกน้ำครับ แตงไทยมาปลูกน้ำเนี่ยลองครับที่เตรียมไว้ ตอนนี้เตรียมไว้สุดแล้วครับ การสิปลูกอย่างอื่นก็มันสูง มันสิบัง มันสิบังบ้าน บังหน้าบ้านครับมันสิดูบ่สวยงาม ก็เลยเฮาเลือกปลูกนี่แหละครับ เลือกปลูก แตงโม เดี๋ยวจะเอาแตงไทยนะครับแตงไทยมาปลูกน้ำตอนนี้ก็เตรียมพันธุ์มาไว้เรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าบ่ได้เพาะคือแตงโมครับแตงโมนี่มีกามาพร้อม นะครับนี่เห็นบ่ครับ สีงามหรือบ่งามก็อยู่ที่การดูแลอีกเทียนึงเนาะแต่ตอนนี้ก็เตรียมแล้วครับเตรียมหลุม ปลูกแล้ว ตอนนี้แต่ว่าปลูกบ่ทันแล้วแต่ว่าเริ่มปลูกแล้ว แต่บ่ทันแล้วครับ อืม ดีกว่าอยู่เล่นซื่อๆครับ เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไปแต่ละมือละมือครับผม นี่ครับ ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ได้ปลูก เสร็จเรียบร้อยแล้วครับบักแตงโมนะครับนี่เลย ครับ เห็นไหมครับ หามันมีหน่วยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ต่อไปก็สิปลูก มีหลายอย่างครับที่เตรียมไว้ ครับเตรียมไว้หลายอย่างเนี่ยครับ ปลูกแล้ว เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นพันธุ์ครับเดี๋ยวที่ ได้เตรียมปลูกครับผม อันนี้ก็เป็นแตงไทยครับผม แตงไทยเง่าครับผมเห็นบ่ลูกงาม กินอ่อนได้กินสุกดีครับนี่ ก็สิปลูกต่อครับ ตาปลาทองครับนี่ เมล็ด พันธุ์ผัก ตราปลาทองนะครับ ผมก็ว่า สิปลูกเล่นๆไปครับดีกว่าอยู่ซื่อๆครับยามกลางเว้นบ่มีงานครับบ่มีแขกมาอยู่แถวนี้อยู่ทางบนนี่ครับ โดนๆก็จังสิมี เอฟ ซี นะครับเพิ่นมาถ้า เอฟ ซี มาก็จังสิได้เฮ็ดเวียกแหน่เล็กๆน้อยๆไป ต้อนรับไป แต่ว่า ธรรมดาก็ถ้าบ่มี เอฟ ซี ถ้าคนมาพอก็น้อยครับอันนี้เป็น แตงโมครับ แตงโม โนรี ครับ กระปุกละร้อยบาทมาได้ครับพี่น้องนี่บ่ธรรมดาเด้นี่ อันนี้ก็เป็นพวกผักกาด พวกผักชีแมงลัก มะเขือครับผม เป็นผักสวนครัวที่เราเฮ็ดแล้วก็กินได้ เห็นบ่ครับนี่ข้าวโพดนะครับ ว่าสิปลูกเล่นๆแถวนี้แหละครับพี่น้อง มันเกิดก็ได้เบิ่งไปเนาะถ้ามันบ่เกิดก็แล้วไป นะครับผมสิปลูกในร่องนี่แหละครับนี่ คิดอยู่ครับอยากเฮ็ดโดมในร่อง แต่เบิ่งก่อนครับ อยากเฮ็ดยาวๆแล้วก็ปลูกผัก บ่ต้องเฮ็ดสูงครับลงมาเก็บผักข้างล่างเฮ็ดพอถ่วมหัวน้อยๆนี่ครับผม <coughs> ปลูกผักปลูกมีกินเนาะ ดีกว่าถิ่มไว้ซื่อๆครับอืมบ่เกิดประโยชน์เมื่อก่อนมันหกครับผม ก็เลยมาถาง แปลนแล้วก็พัฒนาไปในโตนะครับก็เลยมาปลูก แตงโมนะครับผมว่ามันบ่สูงไหมครับมันเป็น พืช เลื้อยคลานมันก็คลานไปน้ำดินเนาะ มันบ่สูงนะครับ ก็เลยว่าสิปลูกข้าวโพดนำเบิ่งจักหน่อย แต่ว่าเบิ่งก่อนครับช่วงนี้ก็สิว่าสิปลูกพวกแตง แตงไทยนะครับสิปลูก แตงไทย แตงโมเนี่ยเดี๋ยวสิลงทีหลังอีกครับ <coughs> นี่ อันนี้เป็นแตงโมอันนี้ด้วยครับแผงเพิ่น เพิ่นเพาะครับเพิ่นเพาะ เป็นสายน้ำผึ้งนะครับ เหลืองครับ น้ำผึ้ง เนื้อสิเป็นสีเหลืองรสชาติกับพอดีครับบ่หวานแห้งจนเกินไป นะครับสีแซ่บ แต่ว่าผมก็ปลูกเล่นๆไปละพี่น้องจักสิเกิดบ่เกิดจักสิได้กินบ่ได้กินแต่ว่ากะเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไปสั่นละดีกว่าอยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆก็บ่มีหยังเนาะ ก็สิเฮ็ดแปลงผักแปลงหยังปลูกโรยผักเล่นไปครับ สิขังเฮ็ดไปปลูกหัวปลูกเล่นไปหม่องใดมันม่วน เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวเฮ็ดให้มันม่วน ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็มีความสุขเลยครับคนอยู่ซื่อๆมันก็คือว่าล่ะเนาะ กินแล้วนอนนอนแล้วลุกก็มันก็คือว่าล่ะ ครับ นี่แหละครับ บักแตงโมนี่ถ้ามันเกิดนี่ ครับมันก็สิได้กินอยู่ได้ถ้ามันเกิดเนาะพี่น้องเนาะ แต่เฮาก็บ่ฮู้ครับว่ามันสิจังได เพราะว่าที่เขา อ่าที่เขาปลูกกันนะเขาสิปลูกตามหนอง เพราะว่าเขาสิใส่พวกน้ำที่น้ำที่ที่มา มา มารดนี่ก็มาหดนี่ไหมครับมาหดแตงโมนี่ เขาสิเอาแบบเป็นสายน้ำหยด แล้วก็ เป็นน้ำที่บ่มีคลอรีนนะครับ มันจังเกิดดีแต่ว่าถ้าน้ำมีคลอรีนนี่ก็บ่มั่นใจคือกัน นะครับจังใดก็ฝากติดตามให้กำลังใจนะครับติดตามเบิ่งนะครับเด้อในตอนต่อไปว่า บักแตงโมที่ผมปลูกมื้อนี้มันสิเกิดบ่มันสิมีหน่วยบ่นะครับติดตามผลงาน เด้อครับเด้อในช่องพลายหนุ่มเสกนะครับ เฮ็ดแบบผสมประสานเลี้ยงสร้างปลูกหญ้าปลูกแตงปลูกผักนะครับ อ่าแบบผสมประสานนะครับ ตามศาสตร์พระราชานะครับ เฮ็ดพอได้กินนะครับบ่ได้ว่าเฮ็ดจนได้ซื้อได้ขายเฮ็ดพอได้กิน นะครับจึงได้ก็ฝาก ให้กำลังใจนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่องพลายหนุ่มเสกนะครับก็ขอให้แฟนคลับ เอฟ ซี นะครับที่ติดตามช่องพลายหนุ่มเสกจงมีสุขภาพที่แข็งแรง นะครับได้กินอาหารที่ปลอดสารพิษนะครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ